เรื่องราวของสวอังคณายังคงบานปลายนะคะ วันนี้ผู้สื่อข่าวสายภาษาอังกฤษที่ข่าวสดคุณประวิทย์โรจนพฤกษ์ก็ได้โพสต์ข้อความในสื่อออนไลน์บอกว่า เรื่องมันกำลังจะบานปลาย ตอนนี้มีผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติ ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนคือนางแมรี่ลาวเลอร์ได้โพสต์ห่วงใยต่อสวัสดิภาพของสวอังคณานีละไพจิตร โดยคุณแมรี่ลาวเลอร์นี่บอกว่าแม้มีการข่มขู่คุกคามว่าจะทำโน่นทำนั่นทำนี่กับอังคณา และบอกว่าอังคณาจะต้องได้รับการปกป้อง อังคณาไม่ควรสมควรจะถูกประณาม วันนี้ประวิตรโรจนพฤกษ์ก็ออกมาส่งเสียงค่ะ เรียกร้องให้รัฐบาลนายกพี่หนู ออกมาเบรกขบวนการล่าแม่มดจากพวกคลั่งชาติ ก่อนที่ไทยจะเสื่อมเสียชื่อเสียงในสายตานานาชาติ กรณีที่ออกมาวิจารณ์การทำหน้าที่หรือเคลื่อนไหวของสวอังคณา กับกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา กับเรื่องเสียงผี เขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ยเต็มไปด้วยพวกบ้าคลั่งล่าแม่มด สังคมไทยกำลังจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน และก่อนที่สวอังคณาจะไม่ปลอดภัย เราควรจะต้องมีมาตรการใด ๆ เพื่อดูแลสวอังคณา หลังจากที่เราเลิกโพสต์เป็นภาษาอังกฤษว่ากังวลมากเกี่ยวกับการข่มขู่อังคณานีละไพจิตรและอังคณาจะต้องได้รับการปกป้องไม่ใช่เป็นผู้ถูกประณาม คนคิดเห็นเป็นอย่างไร กับกรณีที่มีการเรียกร้องให้ปกป้องสวอังคณานีละไพจิตรหลังจากสวอังคณานีละไพจิตรนั้น เห็นแก่เขมรมากกว่าไทย พวกเราไม่ได้ล่าแม่มด เราไม่ใช่คลั่งชาติ เราแค่เป็นคนไทย ที่รักเมืองไทย ชูชาติไทย ทนุบำรุง ให้สมเป็นเมืองของเรา และรักพวกพ้องของเรา ขณะเดียวกันเขมรโจมตีเราก่อน